ไม่ค่อยจะเคยเจอเท่าไหร่หินปูน เนี่ยเราเรียกหินปูนนี่ชัดเจนมาก
ปกติตั้งแต่เรา
มันเกาะ
ไม่เพิ่งมาเป็นเมื่อปีกว่า
อันนี้ไม่มีเห็นไหมเห็นไหมไม่มีเห็นไหม อันนี้ก็มีนิดหน่อยแต่ไม่มีแต่นี่เป็นหินปูนเลยเนี่ย
ปีแล้ว
เอ็นมันจะเกาะที่เอ็น
เมื่อก่อนบันไดเข้า
ใน ส้นเท้านะนี่มาเกาะตรงนี้ มันเจ็บไหมเนี่ย
ตอนที่อาจารย์กดมันไม่เจ็บอะ
เนี่ยเราต้องขยับมันเพื่อ
ไม่ได้บอก
ให้มันละลายจับเบาๆ ฮะ
ลองดู
เราเรียกว่าหินปูนเกาะ เอ็นไอ้ส้นเท้าเกาะเอ็นเท้า
นะ
หมอชวนผ่าไหม ไม่ไปหรือว่าไม่ชวน
ไม่ไป
โอ้ไม่ไปไม่ใช่ไม่ชวน
แข็งไป
เวลาทำเราต้องเปิดส้นเท้าด้วยนะ อย่างเงี้ย เปิดให้มันดีดออกมา อย่างนี้นะแล้วก็ กดไปเอามือ ล็อกอย่างนี้ก่อน
เพราะ
เจ็บไหม
แขนมันหัก
ยืดแล้วก็กดมันจะเจ็บนิดนึง
มันเผามันคนละหายมันไม่ต่อ
กดไป นะเราเรียกว่าให้หินปูนมันละลาย มันก็ดีขึ้นเนี่ย เจ็บไหมตรงนี้
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย
เจ็บแบบแสบๆอะค่ะอาจารย์
เจ็บแบบแสบๆหมายถึงตรงนี้เหรอ ไม่ค่อยเคยเจอนะ เจอแต่รองช้ำ กระเจ็บส้นเท้าแต่นี่ก็หินปูนนะ เนี่ยอย่างนี้ก็ได้ ยืดมันก็กด มันก็ละลาย
ปวด
แล้วเราก็ คลายเส้นน่อง
มันเป็นมันตึง ร้อน
เจ็บไหมแถวเนี้ย
ไม่ดีครับ
ไม่ค่ะ
ตอนนั้นมัน
เวลาเขาปวดก็ตอนขึ้นกระไดอะค่ะ
มันเสียดสี แต่ไปดึงกระไดแล้วมัน ก็เสียดวันนี้ก็เสียวฮะ
ไม่เคย
แล้วก็ถูอย่างนี้ โยกให้หินปูนละลาย ลองดูก็หายได้